จะสาธิตท่านอนเพื่อยืดเหยียดแก้โรคปวดบ้านเอวจากกระดูกทับเส้นหรือว่าหมอนรองกระดูกแตกให้ท่าทั้งหมด4ี่ท่าด้วยกันตามไปดูเลยครับท่าที่หนึ่งยกขาข้อเท้าด้านซ้ายมาวางที่หัวเข่าแล้วก็นับ1นึ่งถึงสิบหนึ่งสงสาม สิบอีกท่านห,นนะหนึ่งนะหนึ่งอ๋เขาแกงจะทําแรงนะผมจะทําทั้งสี่ท่านี้ทุกเช้าเป็นประจําอาการที่กระดูกทับเส้นทางซ้ายผมเนี่ยหายไปเลยนะคระับม่อก่อน,นิชาไปถึงปลายเท้าท่าที่หนึ่งนะท่าที่สองให้ชันเข่าขึ้นและวางข้อเท้าไว้ที่เข่านับหนึ่งถึงสิบเช่นกันนี่เป็นท่าที่สอง เปลี่ยนท่าเดี๋ยวนะต้องทำทั้งสองข้างแม้ว่าจะโกดข้างเดียวก็ต้องทำทั้งสองข้างหนึ่งรับหนึ่งถึงสิบอันนี้ท่าที่สองท่าที่สามให้เอามือข้าหนึ่งปาเหมือนท่าที่หนึ่งแต่มือข้างนี้เนี่ยให้แกว่งได้แต่มือข้างนี้จะวางลาบก,กับพื้นมือข้างนี้วางลาบกับพื้นไว้นะแล้วก็แกว่งอย่างเงี้ยหนึ่งสอง ขาอย่างรุนแรงเอาแค่ไปได้ตรงนี้ก็จะทําให้เกิดการยืดเหยียดของกระดูกสันหลังให้กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆกระดูสกสันนั้เราข้างนี้ได้ยืดเหยียดออกผมรับประกันนะถ้าปวดหลังเนี่ยภายในสาวันหายเลยฮนะทำอย่างนี้ครับนับหนึ่งทุสิบภาพที่สามแล้วนะทีนี้ข้อที่สี่ให้มือเนี่ย กับเข่าดึงเข้าหาออกให้มากที่สุดไม่ต้องยกหัวขึ้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปเก้าสิบนี่สี่ท่าสี่ท่านอนเนี่ยทั้งสี่ท่านี้มีประโยชน์หมดต้องทำนับหนึ่งสิบแต่ท่าที่สำคัญที่สุดก็คือท่าแหวงคว้ยเนี่ยะครับถ้าท่านทำรอบแรกนับหนึ่งสิบธรรมดาก่อนแต่รอบที่สองให้ดึงไปด้วยครับหนึ่ง ดึงเเช่นกันข้างนี้ก็เช่นกันนะฮะให้ดึงไปด้วยดึงมาลงไปเลยแล้วไม่ต้องไปพางกระดูกสันหลังให้มันมีบาดเจ็บในการเลาะบอนรองกระดูกข้างที่ไปแตกไม่ต้องเลยครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทําให้เกิดปัญหาระหว่างกระดูกและเส้นกระสาทถ้าข้ามเนื้อยือเดเหยุนหมด อาการกดของเส้นประสาทที่ถูกกดทับโดยกระดูกมันจะหายไปแต่อย่าหยุดนะต้องทําทุกวันผมทําอย่างนี้ทุกเช้าบนเตียงของรอบและระหว่างที่ทําก็จะออกกําลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องและทําใไม่พุงยุบด,ด้วยสําหรับผู้สูงอายุนะท่านไม่ต้องซิดอับแบบผู้ใหญ่นะไม่แบบวัยรุ่นนะทำซิดอัพแค่นี้พอแลครับเียงน้บหนึ่งถร้อยได้เลยหนึ่งอ๋อ นับ1ถึึงสิบก็นับกับนิ้วห่ือน่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบผมทำปั่นละสี่ร้อยครั้งคนระับร้อนเลยนะเอ็นดูสิลังเลนี่เกาสิบแล้ว400นะี่ร้อยแล้วร้อยก็พักทีหนึ่งระหว่างที่ทำนับครบร้อยเราก็แว่งขาไปด้วยอีแลกไปด้วยอย่างนี้ครับ บนเตียงตอนเช้าที่ครึ่งชั่วโมงทุกวันครึ่งชั่วโมงอาการคุงยืน่นคุงพุยยุบลงเอวจากสามสิบหกหลือตอนนี้เหลือสามสิบสามแล้วแต่ถ้าสี่เย็นมืาเไยมันจะมาหาท่านอีกนะฮะเอวนะเนี่ยระหว่างทำผ่านทำต่อไปใหม่เนี่ยว่าทำอย่างนี้ทุกวันนะเช้านี่ทำไปสี่รอยครั้ง นับร้อยแล้วก็หยุดนับรองร้อยที่สามนี่ท่านจะเหนื่อยอย่าทําตามผมนะเพราะผมเริ่มได้ทั้งแรกสุดได้นับหนึหน่งถึงสิบเองแล้วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยเป็นยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบถึงร้อยในที่สุดแล้วร้อยก็เว้นนะถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่หยุดไปนนอย่าฝืนเพราะท่าเหนื่อยมากๆไปหยุดเดี๋ยวมันจะปวดหนะ้าท้องช้ำหมดนะก็ะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดี